ลู่วิ่งขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมกับ service ดีๆ ในราคาที่ย่อมเยา ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาลู่วิ่งไว้ใช้งาน Attacus AT-100 เป็นลู่วิ่งสายพานแบบมอเตอร์ DC 1.5 แรงม้าแบบต่อเนื่อง peak ได้ถึง 3 แรงม้า วิ่งยาวๆ 4-5 ชั่วโมงโดยไม่ตัดกิจกรรม และสามารถปรับความชันได้สูงถึง 9% มีหน้าจอ LCD แสดงข้อมูลได้ครบถ้วน เชื่อมต่อแบบบลูทูธและ ANT+ สามารถวิ่งกับ Zwift ได้ หรือจะใช้โปรแกรมการฝึกซ้อม Alacloud Run ก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันเลยค่ะ Non Motor Plus ลู่วิ่งแบบ curve
ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาวิ่ง outdoor ทำให้เราเหนื่อยจากการออกแรงมากกว่าวิ่งบนลู่ไฟฟ้าถึง 30% เพราะควบคุมความเร็วด้วยแรงขาของเราเอง
เลยทำให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้มากกว่าลู่วิ่งมอเตอร์ทั่วไป โครงสร้างทำจากเหล็กหนา แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน ดูแลรักษาทำความสะอาดก็ง่าย แถมยังออกแบบให้มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดและพับเก็บได้ จะย้ายไปมุมไหนของบ้านก็สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ AT 100 และ Non Motor Plus เหมาะกับนักวิ่งที่ต้องการมีลู่วิ่งไว้ใช้ในบ้านห้องนอนและคอนโดที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด ประหยัดทั้งพื้นที่ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋า ในราคาที่ต่ำกว่า 20,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วค่ะ ถ้าสนใจลู่วิ่งทั้ง 2 ตัวนี้หรือรุ่นอื่นๆ ก็สามารถมาลองกันได้ที่ร้าน BananaRun สาขาสวนลุมได้นะคะ หรือจะติดต่อสอบถามผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ